วันนี้วันที่ 15 กันยายน 2567 นะคะ รับอิเล็คตัสตัวหนึ่งมาช่วยดูแลนะคะ เขามีอาการ อาหารย่อยช้ามากเลยค่ะ เมื่อเช้าตอนที่รับมาประมาณ 10 โมง ป้อนอาหารจนเต็มกระเพาะนะคะ จนตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งแล้ว อาหารยังย่อยไม่หมดเลยค่ะ ระหว่างวันเนี่ยแทบจะไม่ได้ คือไม่ได้ป้อนอาหารเลย ป้อนแค่น้ำอุ่นผสมกับยานะคะ แล้วก็ ถ่ายออกมาก็เหลวแบบนี้ ยาที่เราป้อนให้น้องก็เป็นยาฆ่าเชื้อ ยารักษาตามอาการเลยนะคะ ก็จะเป็นสูตร I1 ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ยาฆ่าเชื้อราเนื่องจากอาหารไม่ย่อย แล้วก็ ขี้เหลวก็คือจะให้ยาแก้ท้องเสียเข้าไปด้วย แล้วตอนนี้ครูปอยก็เอายา ผสมกับน้ำอุ่นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ต้องไล่อาหารเก่าให้หมดก่อน ถึงจะ เริ่ม ป้อนได้เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาหารเก่าอ่ะบูดแน่ๆ ป้อนทีละน้อยๆก่อน น้องก็ค่อนข้างจะยังตอบสนองต่อ เราอยู่นะคะ ยังไม่แบบถึงกับซึมจนตาปิดหรือหงอยมากเนาะ ยังส่งเสียงร้องได้ เรามาเป็นกำลังใจให้น้องตัวนี้กันนะคะ